ยิงโง่เอ้ย ใครมาว้าวแทร็กซ์ว้าวมีรามาแล้ว ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
อุ้ยดีจัง
เดี๋ยวก่อนโถ่เอ้ย โอ้ย นี่ขอเข้าไปหน่อยสิ
เดี๋ยวหน้าอย่างเธอเข้าไปไม่ได้
โอ้มีล่า นี่เธอปล่อยฉันก่อนนะ อันนี้เอาไปเลยฮะหมายความยังไงอ่ะ เธอจะได้กลายเป็นพวกเรายังไงเล่าไม่อยากเป็นเหรอ มันเปิดไม่ได้อ่ะปะโถเอ้ยมันต้องใช้ความมั่นใจเข้าใจไหมฉันมั่นใจแล้วนะมั่นใจ มั่นใจ อ้าวไปไหนแล้ว
นี่เธอคุยอยู่กับใครอ่ะ สมาชิกวง ฮันทริกซ์ ยังงั้นเหรอ ฉันต้องตามไปดูใกล้ๆเหรอ
มีแต่ถาดเนี่ยเอามาทำอะไรวะ เสียงใคร
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย
คุณสไปเดอร์แมน เกิดอะไรขึ้น
ก็ดูสิฉันติดอยู่เนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้ว นี่ค่ะดึงเลยดึง
เอ้ยนี่เธอจะบ้าแล้วปะอย่า ขอบใจมากเลยนะ
แต่ว่าคุณคะคุณช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่า
เอ้ยหลุดออกมาแล้ว
คุณช่วยฉันหน่อยสิคะ
ช่วยเหรอ ได้เดี๋ยวฉันจัดการให้
แม่เจ้านี่มันสวยอะไรขนาดนี้คะเนี่ยเอาไปไหนแล้ว
มาทั้งนี้เลยเธอ
อะไรอะคะ
ตู้เสื้อผ้าไงล่ะเธอจะต้องเปลี่ยนสไตล์ซะหน่อยนะแบบนี้ดูไม่ได้เลย
ไม่เอาอะ
โอเค แล้วแบบนี้ล่ะ
ไม่
โอ้ยเธอนี่ไม่เข้าใจแฟชั่นเลยนะเอาไปเปลี่ยน
เป็นไงคะ โอ้ย สวยจังเลยอะ
ชอบเลยใช่ไหมล่ะฉันขอชุดนี้กันแล้วกันนะเธอนะไปก่อนเด้อ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อนเด้อไม่มีอะไรมั้ง อะไรวะเนี่ย ที่นี่มันเฮ้ยที่ไหนอะ เฮ้ยแล้วเจ๊คนนี้คือใครอะฉันยังจะตายอยู่แล้วแกไม่รู้จักฉันหรือไงอะ ว่า เฮ้ยทำไมสภาพแบบนี้วะเนี่ย ทำไงดีเนี่ย นี่ติ่งช่วยฉันหน่อยเร็วเข้า ติ่ง เธอช่วยฉันหน่อยฉันไม่อยากหน้าตาทุเรศอ่ะช่วยฉันหน่อยสิเนอะ ก็ได้เดี๋ยวแก้ฮอร์โมนให้กันแล้วกันนะอันนี้ไงแล้ว จริงด้วยสิเนอะ โอเค ถ้างั้นก็สาดลงไปเลยเนอะ เฮ้ยเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมอะ ขอบคุณเนอะแล้วมีอะไรอ่ะ นี่ช่วยฉันหน่อยสิโอเคก็ได้แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง คุณเจ โอ้แม่เจ้าไมโครโฟนแสดงว่าฉันเสียงดีเฮ้ยไปร้องเพลงก่อนนะ
เอ้ยเสียงอย่างกับควายออกลูก เธอหุบปากเอานี่ไปเลยนะให้ตายสิดื่มเหอะฉันขอร้อง
ก็ได้ รสชาติแย่มาก
เฮ้ยหุบปาก
เฮ้ยฉันไม่ชอบเลยเสียงแก่เนี่ย
เธอจะต้องมาซ้อมดีๆ
แม่เสียงเพี้ยนหายไปแล้วนี่ เก่งมากเก่งมากใช่พยายามเข้านะค่ะขอบคุณนะเวนสเดย์ ใช่แล้วชูมือขึ้นโอ้ เฮ้ยครูคะครูเป็นอะไรคะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยฉันทีเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เบลเลลีน่าคาปูชิน่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะไหนว้าวตายแล้ว
ฉันยังไม่ตาย
อย่างนี้ต้องกินเมนทอสค่ะ มันจะทำให้คุณน่ะ หายดี โหมันทำอะไรอยู่วะนั่น โอ้นี่ค่ะดื่มซะ
โอ้ ดีจังเลย คาปูชิโน่เย็นขอบใจมากเลยนะแม่หนู
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะสอนเต้นกันแล้วกันนะเชิญเลยแล้วเธอไปเอาน้ำแข็งมาให้ฉันสิ
ค่ะ บายโอ้เอาแบบนี้เหรอคะ
ใช่แล้ว โอ้ยเธอ เหยียบไม่ถูกสักอันนะ
ไม่ตายสิปะโถเอ้ยนี่แน่ได้เดี๋ยวฉันจะเต้นให้คุณดู
ว้าวสุดยอดเลยนะเนี่ย
ฮะ เฮ้ย โถเป็นอะไร
ไม่
นี่มันนั่งทำ MV หรือไงวะเป็นอะไรอะฮะเดดพูล
ก็เธอดูนี่สิวูล์ฟเวอรีนอะ
วูล์ฟเวอรีนทำไม
ฉันทำหายอะดิไปไหนก็ไม่รู้
โอ้ยไปซื้อใหม่ก็ได้ป่าวะอ๋อเจ๋งด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปไหนอะ
ก็นี่ยังไงแล้วตามหาวูล์ฟเวอรีน
งั้นแล้วโอเค
อยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยโซอี้
ฮะ
ฉันมีอะไรให้เธอด้วยนี่ไงล่ะ เธอกำลังตามหาวูล์ฟเวอรีนอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วขอบ นายนิสัยไม่ดีเลยนะไปขโมยของคนอื่นได้ไงอะ
อะไรวะ เฮ้ยติดไม่ได้เลยตกใจหมด โอ้วูล์ฟเวอรีน
นี่ช่วยหน่อยดี นะ
เอาไป กุญแจ
เปิดแล้วมีทรงผมอุ้ยสวยจังเลย
ฉันว่าสีนี่มันไม่โอ
โอ้โหสุดยอดขอบคุณนะคะเอาเดดพูล ไปไหนแล้วอะไปต่อก็ได้ เอาไอ้หมอนั่นไปไหนคะเนี่ยเดี๋ยว
เธอจะไปไหนไม่ทราบ
ฉันเป็นโซอี้แล้วไง
เป็นโซอี้ที่ไหนล่ะไม่เหมือนเลยสักนิดเดียว มาเล่นกัน
ยังไง
เอาลูกบอลเราคืนมา
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ทงซาหัว
เฮ้ยหมอนั่นมันไล่ล่าฉัน
อ๋อเหรอคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเชิญเลย
เฮ้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยหมอนั่นหายไปไหนวะ
ไม่รู้นะคะ
ไม่รู้เหรอ
สงสัยไปทางโน้น เป็นอะไรไหมยะเฮ้ยมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้ทงทงสหัวเฮ้ย นั่นมันใช่ไหม
เปล่า
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเขายังชั่ว
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ้าวไปไหนอ่ะ
นี่ไง ช่วยฉันหน่อย
เออก็ได้
ปลดล็อกแล้วอุ้ยสวยจังหน้าตาเราเป็นแบบนี้
เออ
แล้วอีกนานไหมคะเนี่ยฮะ
เอ๊ะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้เนี่ยนะโอ้เจอแล้วนี่ไงนี่เธออย่าดิ้นนะ นี่
โอ้ สิวหายไปแล้ว
เดมาก
เฮ้ยทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
อะไรที่รักมาแต่งหน้าเขาเท่านั้นเองอะ
เหรอนี่ดูหนังหน้าสิโอ้ตายแล้วหน้าโทรมมากๆเลยเนี่ยแกน่ะกลับบ้านได้แล้วไปเลย แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ เฮ้ยมาแล้วเหรอตั้งนานนี่ตายสิหงุดหงิดชะมัดเลยอะเธอเดี๋ยวเจ๊จะแต่งหน้าให้หนูเองนะจ๊ะ
จริงเหรอคะเจ๊
จริงสิจ๊ะ นี่แกยังจะมาอีกกลับบ้านได้แล้ว ว้าว โอ้ยสวยเลยนะเนี่ย
ที่รักไหนดูดิโอ้
โอ้ยแม่เจ้าหน้าสวยโคตรๆเลยขอบคุณนะคะ คุณน่ะแต่งหน้าสวยจังเลยอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้ะฉันรู้ตัวอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ โซอี้ก็มาแล้ว ฮะ เฮ้ย ว่าฉันจะบ้าตายสวัสดีค่ะ เยรูมี่ไปไหนนั่นนะสิหายไปไหนแล้วอะยังไม่มาอีกเหรอ นี่เธอ ฉันไม่สบายอะขอโทษทีฉันไปไม่ได้ฮะบ้า โทษที สวัสดีค่ะขอลายเซ็นหน่อยจะได้ไหมอะ ว่าฉันรักคุณนะสุดยอดเลยอะได้เจอตัวจริงสักทีนะเอาได้ เอ้า เป็นอะไรกันล่ะเนี่ยโทษทีนะปากกาไม่ work อ่ะโอ้ยบ้าเอ้ยทำไงดีแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอย่าไปไหนนะก็ขอร้องอ่ะ
หวัดดี
นี่นายมาทำไม
ก็ฉันมีบทอะทำไม
<laughs> มีบทอย่างนั้นเหรอตัวประกอบอย่างนายนะเดี๋ยวเราจัดการเอง
อ๋ออย่างนั้นเหรอได้เลย <laughs> พวกเธอจะเอายังไงเล่าฮะ จับได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว
ใช่เรตติ้งเราจะได้ตกยังไง อ๋อก็ดีนะ นี่เธอ น่ะหน้าตาดีนี่นะอยากจะมาดีบิวต์มาเป็นรูมี่มะฮะฉันเหรอฮะได้เหรอได้จริงเหรอได้จริงสิทำตามนี้ก็แล้วกัน อ๋อได้เลย เดี๋ยวฉันมาก็แล้วกันนะ ได้ ไฟล่มลมแรงๆจริงๆคุณช่วยฉันเนี่ย
มาเดี๋ยวฉันจัดการให้นะไอ้หนูแบบนี้เป็นไง
ไม่อะ แล้วแบบ
นี่ล่ะ
ไม่ โอ้ยไม่ แบบนี้ก็ไม่นะคุณฉันไม่ใช่เจ้าหญิงพีช เยอะ ไม่ฉันไม่ชอบฉันอยากจะได้แบบนี้
อ๋อได้แป๊บหนึ่งโอ้เข้าใจแล้วฉันมีของอยู่นะ
เฮ้ยใช่แบบนั้นแหละค่ะ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ อ่ะนี่เอาไปเลย
โอ้ยสุดยอดขอบคุณมากเลยนะคะไปก่อนนะ ฮะเฮ้ยโอ้แบบนี้นี่เองเอ้ย
นี่เธอทำอะไรไม่ทราบไปเล่นเกมเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันเหรอ ได้ไงวะไฟแดงไฟเขียวอะมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้ตายแล้วสายตาแย่นะโอ้ยแบบนี้ต้องเลิกเล่นโทรศัพท์แล้วเหรอ
เอ้ยไปเร็ว
yes ก็ผ่านแล้ว เอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอ้ยตุ๊กตาเธอน่ะแก่แล้วเหรอเนี่ยฮะ
อะไรกันน่ะฉันมองอะไรไม่เห็นน่ะ
แกเนี่ยนะถ้าอย่างนั้นฉันไล่แกออกกันแล้วกันนี่แน่ไปฉันละเกลียด robot จริงๆ
โธ่น่าสงสารจังเลยต้องช่วยเขาแล้วล่ะมั้งนี่คุณเกิดอะไรขึ้น ฉันจะโดนไล่ออกจากงาน ต้องหาแผนอื่นอ๋อจริงด้วยลองใส่แว่นตาดูดีมะเฮ้ย แกนี่ขอบใจมากถ้าไม่ได้เธอแล้วก็ฉันแย่แน่เลยอ๋อถ้าอย่างนั้นช่วยฉันหน่อยฉันอยากจะเป็นรูมี่ เอาได้ ไหนมาดูซิว่าเธออยากได้อะไร เอาไหนดูซิอันนี้ดีไหมเฮ้ยเจ๋งเลยฉันอยากได้อันนี้แหละค่ะ ถ้างั้นก็เอาไปเลยนางหนู แม่เจ้าดูดีจังเลยอ่ะใช่ไหม ขอบคุณนะคะตุ๊กตา bye bye นะคะ bye
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะเธอเนี่ยนี่
หอเฮ้ยฉันไม่ต้องใส่แว่นตาแล้วขอบคุณนะคะคุณตุ๊กตา
ไม่เป็นไร
เอานี่ออกไปเลย นี่สาวๆดูสิฉันดูเป็นไงบ้างเหมือนกับรูมิตัวจริงปะ นี่เธอจะบ้าเหรอมีกระจกหรือเปล่านะที่บ้านเนี่ยตอนเนี้ย เขาฮิตซาจาบอยส์กันแล้ว ฮะอะไรเนี่ย ก็ดูหน้าของแกสิ
อาที่รักผมจะโยนละนะโยนละเด้อ
เออก็โยนไปสิวะเดี๋ยวแม่จะตีให้มันแตกไปเลยมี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  เฮ้ย อุ๊ยตายแล้วทำไงดี ฮะเบลเลน่าคาปูชิน่า เกิดอะไรขึ้นกับฉันเอาไม่ มันแตกแล้วทำไงดีโอ้โถไม่เป็นไรเด็กค่ะโถมานี่เร็วเข้า สักครู่ค่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วมาแล้วล่ะค่ะนี่แหละอะเอาไปเลยนะคะ
แม่เจ้าทำไมมันถึงได้ดูดีขนาดนี้
ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเธอน่ะอยากให้ฉันตอบแทนอะไรคือฉันอยากจะให้คุณแต่งหน้าให้นะคะดูสิคะสิวฉันเต็มไปหมดเลย
ก็จริงนะ
โอ้โห
เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหน่อยนะ นี่ใส่ตรงนี้หน่อย
สวยจังเลยค่ะใช่แล้วขอบคุณมากเลยนะคะคุณทำให้ฉันสวยมาก
เอ้ยตีเลยที่รักตีเลยตีเลยนะตี
ตีอยู่เนี่ย ทำอะไรอ่ะ อุ้ย
เฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่มันอะไรอะโปเกมอนเหรอ ฮะอุ้ยจิกกะลิพับเองเหรอจ๊ะหวัดดีค่ะ
โอ้ยน่ารักจริงๆอ่ะ
หวัดดีเฮ้ยนี่นายทำบ้าอะไรฮะ อย่าริอาจคิดเฉียวนะไม่งั้นแกจะโดนแบบนี้
เฮ้ยจะ ไปเร็วเข้าอ่ะ
ฮะบ๊ายบายขอบคุณนะคะไม่เป็นไรจ้ะคือเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะไมโครโฟนละได้เลย นี่ค่ะ จิงกะลิพอบจิงกะลิพอบ เฮ้ยไม่ นี่อ่ะเดี๋ยวดูให้ แม่เจ้าเสียงเข้าขี่แล้ว ขอบคุณมากเลยจิงกะลิพอป
ฮะ
โอ้ยมาจริงๆเหรอ โอ้สุดยอดหวัดดีสาวๆฉันพร้อมแล้วฮะ ว่าไงนี่แบบนี้เราเปิดคอนเสิร์ตได้แล้วเลยนะเอ้ยแป๊บหนึ่งกินไหมมาม่า อ่ะกินเลยจ้า นี่มันอะไรอ่ะ ก็มาม่าไงอร่อยอร่อยอ่ะ เฮ้ยแกจะบ้าเหรอ ฮะ เธอใช่ฮันเทรกจริงๆหรือเปล่าเนี่ยแล้วไง เฮ้ยถ้าอย่างนั้นก็มาพิสูจน์กันเลย
หวัดดีฉันจีนูเอง
จีนู โอ้ย
หวัดดีเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันน่ะตามหาผู้หญิงอย่างเธอมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
หวัดดี ซาจาบอยเหรอออกไปซะ ฮะสาวๆดูฉันสิโอ้เธอนี่เหมือนรูมี่จริงๆถ้าอย่างนั้นก็ไปเปิดคอนเสิร์ตกันเลยได้ฮันทริกซ์ไปเร็ว
โอ้ยก็ยังชั่วมาทำเวลาพอดีนะ นี่ไงฉันมารับจ็อบเสริมอ่ะช่วงนี้รายได้ไม่ค่อยพอ สวัสดีครับตั๋วครับ อะไรวะเนี่ยแกซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นถึงจะเข้าไปได้แกใช่หรือเปล่าอ๋อได้เลยครับงั้นขอเปิดเผยตัวตนเลยก็แล้วกัน <laughs> อะไรของแกแกใส่เสื้อซูเปอร์แมนใครก็จะเชื่อว่าแกเป็นตัวจริงกันเล่า ได้นี่ไง โหนี่แก show off เหลือเกินน่ะ เฮ้ยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะมีพลังอะไร ยังไงเล่าเอาไงจะให้เข้าหรือเปล่า เข้าไปได้เลยเชิญเชิญเชิญ
เฮ้ยแกเห็นหรือเปล่านั่นมันซุปเปอร์แมนนี่หว่าเฮ้ยโคตรดีเลยอะ
Yes เราต้องเข้าไปให้ได้อะ สวัสดีครับผมคือซุปเปอร์ฮีโร่ และแกอะไรวะนั่น ซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นที่เข้าได้แกใช่หรือเปล่าโอ้ยเฮียผมสภาพแบบเนี้ยก็ต้องเป็นซุปเปอร์แมนอยู่แล้วอ่ะนี่ไงล่ะ สวัสดีครับ มันใช่ตรงไหนวะเนี่ย ได้เลยถ้าอย่างนั้นฉันจะ
ทำไงต่อดีวะ เฮ้ย ดูนั่นสินี่มันอะไร อันนี้เอาไปเลย ขอเข้าไปได้หรือยัง
แล้วพลังของเธอคืออะไรอ่ะ
สักครู่นะนี่ไง ฉันเป็นแม่นาคนะ อ๋อเจ๋งไหมล่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้าไปได้
โอ้
เฮ้ยแกเห็นหรือเปล่า
เห็นสิปะไปกันได้แล้ว สวัสดีค่ะ ฉันคือซุปเปอร์ฮีโร่เองค่ะดูนะดู
โอ้ยโอ้ย อุบาทมาก โอ้เอามานี่เอามานี่เฮ้ย
อุ๊ย มันตกเลยเก็บไงวะ อ๋อ เก็บได้ ดูสิคะ
ขอบใจมากอ่ะเชิญ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉันอ่ะยืดแขนได้ด้วยนี่ เฮ้ย What? เย้เป็นไง
โอ้ยบ้านี่
ไม่แบบเนี้ยมันของเก๋ชัดๆเลย คือคุณลุงไม่เชื่อเหรอครับ
เฮ้ยต้องยิงแบบนี้เหรอวะ เฮ้ยหมอนั่นดูสิมันใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ซะที่ไหนอะ
โอ้ยขอโทษครับนี่ครับตั๋วถ้าไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ก็ห้ามเข้านะเข้าใจไหมอะไรซุปเปอร์ฮีโร่ล่ะนี่แกไม่ใช่นี่หว่าออกไปเลยปะ เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะเยอะเฮ้ยได้เลย เฮ้ยแกเป็นฮักก็ไม่บอกเชิญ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 เฮ้ยตายสิ
นี่แกเห็นหรือเปล่าเขาแปลงร่างได้วะแก โอ้ยสุดยอดเลยอะ ทำไงดีนะ
ทำไงดีวะโอ้ฉันรู้แล้ว
ฉันรู้แล้ว
เฮ้ยดูดิ
หวัดดีฉันมีตั๋ว
เธอมีพลังปะเนี่ย
มีอยู่แล้วนี่ไงล่ะ
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยแล้วล่ะฉันอุตส่าห์ไปซื้อที่ปารีสมาเลยนะคะ
โอ้โห เฮ้ยสุดยอดมากขอบใจนะ
ไว้เจอกันนะคะ
เฮ้ยโหเร็วโคตรแกฉันรู้แล้ว
อ๋อโอเคไม่เอาไม่
หวัดดีหวัดดีและนี่ก็คือแฟลชครับ
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ยนี่เธอมีพลังวิเศษปะเนี่ย
มีสิคะ
ใช่แล้วอ่ะ1 2 3อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เย้ย ผมไปแล้ว นี่แกไปเร็วเขารู้แล้วเนี่ย
นั่นมันโลกิไม่ใช่เหรอ
ใช่ละมั้ง นี่ครับตั๋ว โอเคแล้วอ่ะ superpower ของคุณคืออะไร อ๋อได้เลย นี่ยังไงล่ะเฮ้ยโหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยโหเจ๋ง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  เฮ้ยปะไปกันเถอะ สวัสดีฉันคือโลกิเองอะนะนี่ไง โอ้โหเฮ้ยสุดยอดไปเลยนี่นายยังไงช่วยแปลงร่างให้หน่อยเด้นะฉันอยากเห็นน่ะโอ้ได้เลย
เฮ้ยคุณคะโอ้ยสุดยอดไปเลยอะดูนี่สิคะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะไอรอนแมน
ได้ เฮ้ยเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะ
สุดยอดอะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ เฮ้ยนี่มันทรานส์ฟอร์เมอร์
ขอบคุณค่ะเหมือนกันนั่นแหละเฮ้ยเร็วสิวะ เฮ้ยดูสุดยอดไปเลยอะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีสองคนยังไงอะ
<laughs> ก็นั่นแหละนี่คือพลังของฉันยังไงล่ะใช่ไหมล่ะโลเกะสุดยอด
อุ๊ย พวกเราไม่รู้มาก่อนเลย
<laughs> เฮ้ยได้เวลาแล้วไปกันเถอะ ได้เลย โอ้ยอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยแถวนี้หรือเปล่าอ่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> สวัสดีครับ หวัดดี เฮ้ยดีจังเลยแน่ๆขอเข้าไปได้หรือยังอ่ะ เข้าไปเลยเชิญ เฮ้ยตายสิซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะ เฮ้ยแล้วแกเป็นใครวะ สวัสดีครับผมคือกัปตันอเมริกาเองครับดูสิครับนี่แน่ เมื่อไหร่จะกลับมาไม่รู้ครับเดี๋ยวมันก็มาเองอะ มาได้แล้วมั้ง เน่มาแล้วเป็นไง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน แล้ว แกว่าไง เฮ้ยโอ้หมา ผมไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่แน่ๆไปซะไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปไกลๆเลยซุปเปอร์ฮีโร่สนจัน
มองอะไรไม่ทราบ
ใครมองวะ
หวัดดีค่ะฉันมีตั๋วนี่ค่ะ
โอ้ได้เลยแต่ว่าคุณคือซุปเปอร์ฮีโร่
โอเคก็ได้เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะ
เฮ้ย ไปไหนแล้วอะฮะนี่ป๊อปคอร์นคุณไม่กินแล้วเหรอเอ้ย เฮ้ยหมายความว่ายังไงวะเนี่ย
เป็นไงคะพลังของฉันสุดยอดหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเชิญเลยครับทางนี้นะ ขอบคุณมากเลย ฮะอะไรวะนั่น
ไปเร็ว
วัดเด
อ้าวสวัสดีนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ห้ามเขาเว้ย เฮ้ยเฮียดูนั่นอะไรเหรอ
นี่ไงล่ะ
เฮ้ยอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย ฮะเอ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ พวกเธอหายไปไหนอ่ะ นี่ อะไรฟะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มัน โอ้สุดยอดล่องหนได้ด้วยเก่งจุงเฮ้ยดีจังเลยเชิญเข้าไปเลยเชิญเข้าไปเลย เฮ้ยเข้าไปได้จริงเหรอ
จริงปะเนี่ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย เย้ได้ผล
โอ้โหดีจังโอ้โห
มันหมายความว่าไงวะเนี่ย คุณอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ เย้ยสวัสดีค่ะ